สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่อง Find Me In Your Meory สัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเจ้านายทั้งห้าตอนที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ
นายจะทำอะไร ทำไมวางสายไปแบบนั้น นี่นายคิดจะเลิกกับห้าห้าวง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ นี่นายมองสถานการณ์ไม่ออกเลยอย่างนั้นเหรอ ในสายน่ะมีเสียงของชี่ชิงหลิน เขาต้องบังคับให้เธอทำแบบนี้แน่นอน นายว่าไงนะ ห้าวห้าวไปเที่ยวกับเพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างๆ นายคิดว่าห้าวห้าวไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วจู่ๆโทรมาบอกเลิกแบบนี้ นายคิดว่ายังไงล่ะ นายลองคิดดูดีๆนะ ห้าวห้าวอยู่ที่ห้างแบบนั้น เธอจะไปเจอใครได้บ้างล่ะ แล้วตอนนี้จะทำยังไง แล้วไอ้บ้าแซ่จี้อะไรนั่นมันโผล่มาจากไหนอีก ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ ฉันไม่ยอมแพ้มันหรอก มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก สูเซอร์นายฟังนะ ฉันว่าเรายังมีโอกาสชนะไอ้บ้านั้นได้ เพราะว่าจุดแข็งของเราคือเรามีสองคนไงล่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไป นายจะยอมร่วมมือกับฉันไหมล่ะ โอเค ครั้งนี้พวกเราต้องร่วมมือแย่งเธอกลับมาให้ได้
ได้บอกเลิกสองแฝดนั่น แล้วก็โล่งใจเหมือนกันแฮะ งั้นต่อไปฉันก็ต้อง
อืม อืม มีอะไรเหรอห้าวห้าว
เฉินทิงหลัน เราเลิกกันเถอะ หลังจากที่ฉันคิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ฉันว่าเราสองคนแตกต่างกันมาก ในเรื่องของอายุแล้วก็นิสัย เราเข้ากันไม่ได้ เราเลิกกันเถอะ ฉันรู้สึกผิดกับสองแฝดนั่นมากเลย แต่สำหรับเฉินทิงหลัน ทนายความที่ไร้ความเป็นมนุษย์และความยุติธรรมแบบนี้ ฉันกลับมีความสุขมากที่ได้เลิกกับเขาสักที ยังไงก็มีจี้ชิงหลินคอยเป็นแบ็คให้อยู่ ฉันไม่กลัวหรอกเว้ย ตอนนี้ก็เลิกกันอย่างเป็นทางการแล้ว งั้นแค่นี้นะ หลังจากนี้ฉันค่อยๆทำคะแนนพลังด้านลบให้หมดละกันเนาะ
ยายเด็กคนนี้บอกเลิกฉันได้ฉะฉานเหลือเกิน แสดงว่าคราวนี้จะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอน ฉันจะไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาแทรกแซงแบบนี้หรอกเว้ย
คนอื่นๆ ดูท่าทางก็ไม่น่าจะมีพลังกล้าหาญอะไรมากมายขนาดนั้น
ดูท่าทางน่าจะเป็นฝีมือของจี้ชิงหลินสินะ น่าสนใจดีนี่ คือคืนสุดๆไปเลย
ตอนนี้ก็เหลือแค่จีโอ ตามสตอรี่แล้วเนี่ย จีโอเติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้าตัวคนเดียว ตอนอายุครบแปดขวบ เขาหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้า เพราะเขาไม่สามารถทนให้เด็กคนอื่นทำร้ายเขาได้อีกต่อไป และหลังจากนั้นเขาก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งรับไปเลี้ยง หลังจากที่เขาได้เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ เขาก็เริ่มค้นพบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ที่จะสามารถเขียนโปรแกรมได้ หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะพัฒนาด้านนี้อย่างจริงจัง และเขาก็แอบทำงานพิเศษเพื่อไปซื้อหนังสือมาเรียนเอง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รางวัลมาอีก หลังจากที่พ่อแม่บุญธรรมรู้เรื่องนี้ก็เอาเงินของเขาไปหมดเลย แถมยังส่งเขาไปอยู่ที่ศูนย์บำบัดเด็กที่ติดอินเทอร์เน็ตอีกด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็หนีออกจากศูนย์บำบัดนั่น เป็นอะไรไหม และในวันนั้นเองเขาก็ได้เจอกับนางเอกเป็นครั้งแรก และทันใดนั้นเขาก็ได้ตกหลุมรักสาวน้อยผู้เปรียบเสมือนความอบอุ่นของเขาตอนนั้นทันที หลังจากนั้นเขาก็เพิ่งรู้ว่านางเอกนั้นมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับคนอื่นอีกหลายคน แต่เขากลับไม่หนีเธอไปไหน แถมยังยอมที่จะแบ่งเธอให้กับผู้ชายคนอื่นอีก ตั้งแต่ฉันเข้ามาเป็นตัวละครตัวนี้ ฉันทนไม่ได้ที่ต้องเห็นพ่อแม่บุญธรรมของเขาทารุณกรรมเขาแบบนี้ ฉันเลยให้คนไปหาครอบครัวใหม่ให้เขา จนเขาเติบโตมาเป็นคนดีและน่ารักที่สุด พี่ครับ เสี่ยวโอ ฉันเองนะ เพราะว่าฉันกับจี้โอโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเรื่องบอกเลิกเนี่ย ฉันว่ายังไงมันก็ต้องราบรื่นแน่นอน
เมื่อไหร่พี่จะกลับมาล่ะครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ผมคิดถึงพี่อะ
เสี่ยวโอ พี่ขอคุยอะไรกับเราหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เราสองคนอย่าเป็นแฟนกันเลยดีกว่านะ เป็นพี่น้องกันดีกว่าโอเคไหม เราสองคนก็ยังคงสนิทกันเหมือนเดิม แต่แค่สถานะเปลี่ยนนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แล้วในเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนั้น พี่จะเลิกทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป มันคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะสิ นายยังเด็กอยู่เลยนะ ยังไม่รู้จักความรักเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นายเจอผู้หญิงที่ชอบขึ้นมาจริงๆ นายจะรู้เอง เพราะฉะนั้นเราเลิกกันน่าจะดีที่สุด
แต่ว่าผมชอบพี่นี่นา ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงคนอื่นซะหน่อย พี่มีคนที่ชอบแล้วใช่ไหม พี่ไม่อยากมีผมเป็นแฟนแล้วใช่ปะ เลยมาขอเลิกแบบนี้อ่ะ
อะไรวะเนี่ย ถามแบบนี้แล้วฉันจะตอบยังไงล่ะ
วันหยุดนี้พี่มาอยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะ จู่ๆพี่มาบอกเลิกผมแบบนี้อ่ะ ผมคิดว่าผมต้องทำอะไรผิดไว้แน่นอนเลย
อาทิตย์นี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะว่างไหม เดี๋ยวใกล้ๆพี่บอกอีกทีนะ เดี๋ยวนี้โจอี้เก่งเกินไปแล้ว ฉันไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเลยเนี่ย
พี่นี่ดื้อชะมัดเลย ผมอุตส่าห์อดทนไม่โทรหาพี่ตั้งนาน เพราะว่าอยากจะเป็นเด็กดีที่เชื่อฟังพี่ตลอดไป ขนาดตอนที่พี่หลบพวกผู้ชายพวกนั้น พี่ยังวิ่งแจ้นมาหาผมเลย แต่ตอนนี้กลับมาบอกเลิกกันดื้อๆเลยเนี่ยนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ พี่ควรจะต้องได้รับการกักตัวแล้วล่ะ
ดีจังเลย คุยกันเรียบร้อย แบบนี้ฉันก็จะได้ไม่ต้องเป็นผู้หญิงหลายใจแล้ว
บอกให้โทรศัพท์ต้องดีใจขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
ก็นายบอกให้ฉันโทรไม่ใช่หรอ
ทีแรกฉันนึกว่าการบังคับให้เธอบอกเลิกผู้ชายพวกนั้น เธอจะไม่ยอมซะอีกนะเนี่ย แต่ดูจากการกระทำของเธอตอนนี้ เหมือนว่าเรื่องนี้มันน่าจะใกล้จบลงแล้วล่ะ
ก่อฟ้า ภารกิจพลังด้านลบห้า ตัวละครจี้ชิงหลิน พลังด้านบวก หกสิบ เต็ม หนึ่งร้อย พลังด้านลบ ห้าสิบ เต็ม หนึ่งร้อย เอ๊ะ ลดลงอีกแล้วเหรอ
มูเฮาเฮาเราเริ่มต้นกันใหม่นะ เฮาเฮาฉันไม่ได้เป็นคนใจกว้าง แล้วก็มีน้ำใจขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันจะอดทนไปก่อน เพราะว่าเธอมันยังเด็กอยู่ ฉันจะรอจนกว่าเธอจะโตแล้วค่อยเอาคืน ในห้องนี้ฉันยังไม่เคยทำมันมาก่อน แต่ฉันกะว่าจะลองดู เธอเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน
นี่มันเรื่องอะไรอีกวะเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันคงต้องทำงานหนักมากกว่าเดิม ในการที่จะลบพลังพวกนี้ได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Find Me In Your Meory สัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเจ้านายทั้ง ห้า ตอนที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ